มาฮ้อนเอาหน่อไม้ไปต้มมาหาหน่อไม้ล่ะ เอามาแล้วเด้ สับมาแล้ว ว่ามันสับดอก เอามีดไปฟันมา เอากระดุมเสียตัวนี้มันก็ใส่ยากเลยมันหนาวะสองเม็ดว่ะ โอ้ขยันมันใส่ยากมันสองเม็ดน้ำกัน กระดุมสองเม็ดไหม ไม่ใส่ยากเลยมาฮ้อนหน่อไม้ นี่ก็นอยยังไงได้อพี่น้องได้อพี่นะ นอบงหวาน กดโพ่อีดิบาสวงมือได้นี่ โว้ย เอ๊ะนี่คือคักแท้ โพดโพดแท้มึงดู นอบงหวานเพชรน้ำเพิง นอใหญ่ดีอยู่ กูน้องก็สิฮ้อนไปต้ม ฮ้อนไปต้มอยู่บ้านสวนพุ่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้มาฮ้อนเอา ไปฮอดพุ่นมันสิใส่หม้อต้มรส ต้องหันนะโอ้ยแห้งยาวแห้งกว่านี้ เผลอสองมือยาวสักหลัก ว่าพยายามว่าสิบ่ให้มันบานหลายมือ พอดีจะไปกินกับอัน แกงก็แซ่บเด้นี่ ถ้าเฮาแกงฝานแกงเลยเด้ ถ้าสิแกงมันบ่ ปอกเปียกแล้วฝานแกงเลย บ่ได้อัน ต้มยากเพราะว่ามันหวานอยู่แล้ว ฮ้อนนี่ฮ้อนเอาเอาอันนี้ไว้นี่ให้มันเน่าไว้นี่มันเป็นปุ๋ย อันลำหนอมันบ่องมัน กระดองกระต้ม รอบนี้บ่ได้ซุปจักเที่ย รอบนี้มีแต่ต้ม แต่ต้มกินกับอันตำบักหุ่งกับป่น รอบนี้ โอ้ย ใจกันเลย เขาไปเบิ่งกอทั้งในอยู่ กอทั้งในอัน ไปเบิ่งกอคนทั้งในคน อันนี้ก็เอานี่ฮ้อนอันนี้ก็ ดู ข้าวเดียวยากสักหลาย เก็บใส่ถุง โอ้ย มัน นี่ บ้องกับป้อยไว้นี่ละเน่าไว้นี่ละ มันเป็นปุ๋ยเป็นหยังไว้นี่ละ แต่นองมัน มันก็สิย่างไปเอาอัน หัวนึงอยู่หั่นอีก ออกมาเอาอยู่พี่ละอยู่ สวนหนึ่งอีกสวนหนึ่งล่ะ ใกล้ๆกันแล้วก็บ้านสวน ขอบคุณที่ชมคลิปจ้า